随着新能源汽车的消费率下降，锂电池的需求也逐渐增长。本节视频将为大家介绍锂离子电池是如何从原材料通过不同的生产工艺变为一个成品电芯。一、
แบตเตอรี่
混压。
ตัวนี้เขาแบ่งเป็นสิบขั้นตอน
รถยนต์
在这道工序，需要将正负极材料分别与导电剂、
อ๋อนี่ผงผงแร่เนี่ยนะ ใช่ไหม ผงแร่แบตเตอรี่
剂、粘结剂按照正极混合
อันแรกเขาก็เอาเอาไอ้แร่
进行
เอาแร่
ที่
最终变为浆料。
จะมาผลิตแบตเตอรี่แหละพวกลิเธียมพวกอะไรต่างๆที่
放入下一道工序时候，
เขาผสมกันนี่แหละผสมสูตรแล้วก็มา
涂布剂一般为锂矿
ทำให้เป็นผงแล้วก็ผสมกันครับ
导电剂一般是活性物质作为
อืม
ในการผสมก็ต้องมีตัวประสานด้วยไอ้เมื่อกี้ที่ขาวๆ
常见的锂电与三元锂电池，它们的区别在于配料比、正极所使用的原材料不同，生产出的锂离子电池也不同。二、涂布。涂布是将上一道工序搅拌好的浆料通过涂布机均匀的涂布在金属
ครับ ทีนี้ไอ้ตัวขั้วมันครับ วัสดุไอ้ตัวขั้วมันเนี่ย
片上，正极材料涂布在金属
อย่างเช่นตัวนี้เป็นทอง ทองแดงก็จะเป็นขั้วลบใช่ไหมครับขั้วลบเขาก็จะไอ้ดำๆก็คือพวกแกรไฟต์พวกอะไรที่เป็นวัสดุขั้วลบที่เราเห็นในในรูปที่เป็นเหมือนตาข่ายครับแต่นั่นแหละมันโครงสร้างของของแกรไฟต์ที่เขาจะพ่น coating กับตัวเนี้ยถ้าเราไม่มีแผ่นทองแดงเนี่ยมันเหมือนกับว่าไอ้เนี้ย coat มันมันจะไม่ ไม่แข็งแรงครับมันเหมือนกับต้องมีตัวให้มันเกาะ เขาเลยต้อง ต้อง coat ไอ้ตัว
เก่งเนอะคนเราคิดได้ไงวะ
แกรไฟต์ลงบนแผ่นนี้ นะครับ
粘附于膜片上，负极材料涂布在金属
coat เสร็จเขาก็ม้วนม้วนอย่างเงี้ยครับแล้วที่เหลือ
เออ
膜片上，
ก็ไปตัดตามที่เขาดีไซน์อีกทีหนึ่ง
涂布完后做烘干处理后制成正负极片。涂布工序的质量影响着成品电池的
ครับเนี่ยเป็น เป็นช่วงช่วงไปครับ
อืม
一致性、安全性、寿命周期，因此涂布也是锂离子电池生产工艺中关键工序。三、滚压。在经过涂布干燥后的正负极片，其表面的活性物质与膜片之间的物理强度还很低，
โรงงานจีนว่าเนี่ยจีนอธิบาย
因此需要对其进行滚压处理，
ใช่ไหม
增强活性物质与膜片的连接强度，使活性物质与导电剂、粘结剂接触紧密，减少电子移动距离，
นี่ว่าแบตเตอรี่ เอามาม้วนเป็นก้อนๆเนี่ยใช่ไหมนี่
降低极片厚度，增加装电量，提高电池体积利用。
พอได้มาเสร็จเอาม้วนเก็บ แล้วทีนี้ก็ จะมาตัดให้ได้ตามที่ต้องการทีนี้
เออมาตัดเราเนี่ยนี่คือแบตเตอรี่นั่นเอง
经过滚压后的正负极片还绕成卷交由下一道工序处理。
ทำดูมันง่ายแล้วแบบ
เออ
四、分切。
มันไม่ใช่ว่าข้างในเป็นผงๆเลยเนาะ
正负极片在经过涂布机滚压后卷
ได้เป็นม้วนเหมือนทิชชู่เลยครับ
เออ
มา
其尺寸无法供电池使用，因此需分切工序把整卷的正负极片连续纵切成若干垂直宽度的长片，
กลุ่มไลน์ทิ้งเข้าไปแล้วใช่ไหม มีหน้าเรียนกับเขา มันก็เป็นแอน ไลน์เขาก่อน
并焊接极耳。
กลุ่มไม่ได้
极片切割
เนี่ยนะคือแบตเตอรี่นั่นเนี่ย
三种方式：
แผ่นๆเนี่ย
圆盘分切、
ที่มันเป็นผงนิกเกิลผงอะไรใช่ไหมมารวมกัน
卷轴切及分切。
ตัดเป็นไซส์ที่ที่ต้องการ
เออแต่เป็นไซส์
卷绕。
ตัดเป็น cycle การเสียบทีนี้การขึ้น
分件后的正负极片会根据电池的外形要求进行卷绕
ก็จะมีแบบวางเป็น stack หรือว่าม้วน
เออเนี่ยม้วนๆอย่างเงี้ย
或叠片，例如软包电池和不稳包型电池，采取的是叠片工艺。
ใส่เป็นขั้ว
叠片通常是在金属箔
อืม
ติดขั้วมาด้วย
片上预留极耳，按照正极片
เมื่อกี้อาจจะเป็นทอง
和膜、负极片和膜的顺序，
บางทีอาจจะเป็นทองแดงก็จริง แต่ขั้วออกมาอาจจะเป็นนิกเกิล
逐层叠合在一起形成电芯。
ก็แล้วแต่ครับออกมาใช้
此外，在圆柱形电池
แต่ว่าตัวที่
อ่า
和不稳定型电池上，采取的是卷绕工艺，
อยู่ขั้วข้างในของ ของขั้วลบ ก็จะเป็นแผ่น
น่ะเห็นไหม
卷
ทองแดง
มันออกมาเป็น
绕就是按照
นะครับ
ก้อนๆอย่างเงี้ย
负极片和
เป็นแผ่นทองแดง แต่ว่าไอ้ขั้วที่ออกมาใช้งานจริงอาจจะเป็นนิกเกิล เนี่ยที่เขาตอกมาก็ได้ หรือเป็น ขั้วอื่นครับส่วนของขั้วบวกก็จะเป็นอลูมิเนียม แล้วก็จะมีไอ้พวกลิเธียมผสมอยู่ครับ แผ่นขาวๆนี่คือแผ่น separator แผ่นแยก แยกไม่ให้มันช็อตกัน เพราะมันบางมากครับ ก็คือเหมือนมีกระดาษบางๆเนี่ยคั่นกลางระหว่างขั้วบวกขั้วลบ
อืม
อันนี้อันนี้วัสดุวัสดุขั้วลบ วัสดุขั้วบวก ก็คือแคโทดแอโนด แล้วแล้วทีนี้ไอ้ขั้วบวกก็จะมีพวกแร่ลิเธียมต่างๆเนี่ยที่เขาผสมกันเมื่อกี้แล้วก็แล้วก็ แล้วก็ coat นะครับ coating ก็คือเคลือบบนผิวตัวเนี้ย อันนี้ก็ขั้วลบ
ใช่ คิว อาร์โค้ดอยู่
แผ่นกั้น นะแล้วก็มาม้วน มาม้วนถ้าเป็นทรงกระบอกก็ม้วนทรงกระบอกที่เอายัดใส่ในตัวทรงกระบอกอีกทีนึง
อืม
ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมก็อาจจะม้วนเป็น
正极片和膜的顺序进行卷绕形成电芯。
เป็นสี่เหลี่ยมหรืออาจจะพับพับกลับไปกลับมาอย่างนี้
เนี่ยเนี่ยออกมาเป็นแบตเตอรี่
隔膜的作用是防止正负极接触导致短路和保证锂离子的通过，从而提高电池的存储效率。六、装配。
ขั้นตอนที่หก
在经过卷绕或叠片后的电芯，先把多个极耳进行切割和预焊，在焊上连接片后，
บรรจุ
将正负极片与上盖进行焊接，
นะ เอาบรรจุในภาชนะแล้วอย่างเช่นทรงกระบอก
将电芯包裹卷后套
นะก็ยัดใส่ทรงกระบอก
อืม
最终将上盖与壳体一圈进行焊接完成装配。
อ่า ทำการแบบปีขั้ว ครับ
七、注液。
ก็คือ บรรจุใส่บรรจุใส่ภาชนะขั้นตอนเมื่อกี้
锂离子电池电解液的作用就是正负极之间保
ต่อไปเอาไปหยดอิเล็กโทรไลต์
来保证充放电的介质。
หยดอิเล็กโทรไลต์ครับ
注液是用于盛出液
ฉีดอิเล็กโทรไลต์เข้าไป
把
อืม
เพื่อให้
ปฏิกิริยา
ไอออนมันวิ่งได้นะครับ ต้องมีอิเล็กโทรไลต์
คือข้อมูล
电解液按照需要的量注入电芯内。
ทีนี้การการใส่ตัวนี้ก็ต้องอยู่ในห้องที่ไม่มีอากาศนะต้องอาจเป็นอาร์กอนหรือเป็นอะไรอยู่ในห้องห้องปิดเนี้ยครับ ถ้าถ้าเขาหยดเองเขาอาจจะเหมือนเป็นตู้ตู้หนึ่ง แล้วเขาใส่ สวมไปในถุงมือไปหยด หยดอิเล็กโทรไลต์นะครับ แต่ห้องห้องข้างในนี้ก็คือไม่มีอากาศ อันนี้เขาบรรจุแบบใช้เครื่องบรรจุ
注液工序是非常重要的，
อืม
บรรจุเข้าไปแล้วก็ซีล
直接影响到电芯的性能。
นะ
八、画成。
จำ แต่ผมจำได้
化
เนี่ย
อยู่แต่ไม่จำ
成是电芯充电
เนี่ย
แล้วยังไงก็
后
อิเล็กโทร
ไม่จำ
首次充电的过程。
ไลต์ใส่เข้าไป
แต่ก่อนจำได้หมดเลย
该过程可以经过电芯中的活性物质
ไม่จำ นะ ไม่ขี้เกียจจำ
化
นะครับก็จะมีตัวที่วิ่งไอ้แดงๆนี่คือไอออนลิเธียมไอออนวิ่งนะครับ ส่วนกระแสไฟฟ้าไอ อิเล็กตรอนมันวิ่งไม่ได้ในนี้มันจะวิ่งขึ้นผ่านขั้วเอาวิ่งจากลบมาหาบวกครับอิเล็กตรอนส่วนไอออนมันจะวิ่งกลับไปกลับมาได้ โดยมีตัว separator คั่นกลาง นะครับ แล้วอีกฝั่งฝั่งหนึ่งก็จะมีลิเธียมฝั่งหนึ่งก็จะเป็นกราไฟต์เป็นฝั่ง
成后的电芯会在负极侧生成 X E I 模
ฝั่งขั้วลบ ขั้วลบขั้วบวก วิ่งมาเกาะครับ
它具有电子绝缘体的性能，是锂离子的优良导体。
วิ่งมาเกาะ ทีนี้ก็คือ
锂离子能够自由
ไอ้ถ้าเราชาร์จเร็วชาร์จเร็วหรือใช้เร็วๆชาร์จเร็วไอ้ตัววิ่งมันก็
X E I
รหัสผ่านมันอะไร
จะวิ่งวิ่งเร็ว
化性
เร็วไปชนครับเหมือนกับ
ตั้งเอาอะไร
X E I 模，
เหมือนกับ
进而对电芯的循环寿命和电化学性能产生影响。
เราไปจอดรถ วิ่งไปแต่บางทีควบคุมไม่ได้ไปชนชนชนอีกสักมันก็จะพังพังแล้วเราก็ไปจอดอีกไม่ได้อะไรแบบนี้
ไม่ตั้งเฉย
起
มันก็ทำให้ความจุเราก็จะน้อยลงเรื่อยๆ
这是对
ตั้งเลย
ถ้าเราชาร์จเร็วบ่อยๆครับ
电芯能量进行测试筛选的过程。当电芯完成化成工序后，将会对电芯进行
สอนตัวใหญ่ใช่ไหม
อ่าอันนี้ก็คือ
逐点放电，检测电芯。
ลักษณะ ครับไอออนมันวิ่งได้แต่ว่าอิเล็กตรอนมันต้องวิ่งข้างบน
สอนไม่ไม่ ไม่ สอนตัวใหญ่ก่อนแล้วก็ตัวเล็กตัวเล็กเนี่ย
ครับอิเล็กตรอนมันวิ่งมาอย่างนี้ไม่ได้ ครับมันเลย
ตัวเล็กด้วยตัวเล็กตัวนึงใช่ไหม
ปั๊บ อิเล็กตรอนวิ่งตามเส้นทางของทางไฟฟ้า ครับ
สัญลักษณ์อย่างอะไร
แต่ทีนี้ไอออนก็วิ่งทะลุ separator มามาเกาะที่ฝั่งขั้วลบ
อืม
ตรงนี้ก็งาน
上工序后，
ครับ
还需要对电芯进行检测，主要检测电芯的外观，
เข้าในเครื่อง กระตุ้นให้มันทำงานก็สามารถทำงานได้
查看表面是否有划痕、破损、污渍、凹坑等缺陷，以及对内部结构进行检测，
ครับถ้าเป็นทรงกระบอกก็จะอย่างนี้ครับ
检查电芯在生产工序中有无出现问题，确保电芯在成组前筛选的能量、
จริงๆถ้าเรามีเครื่องจักรเราก็ผลิตเองได้นะครับแต่มันสำคัญอยู่ที่สูตรในการผสมนี่แหละ
电压、内阻基本保持
อืม
ทุกอย่างเครื่องจักรทำเองหมดเลยครับเราไม่ได้ทำ
一致，保证了电芯模组的装配以及成组后的安全特性。
แต่ตรงนี้มั้ง
แต่ว่าแล้วแต่ใครผสมสูตรได้ว่าจะผสมสูตรลิเธี
在经过以上工序后，
ใช่ไหม
ยมเท่าไหร่ลิเธียมต่ำเราหาวัสดุ
合格的锂离子电